สวัสดีครับ ผมรัชพลเพชรลักษณ์วิศวกรดูซาน ในคลิปนี้จะพาไปดูรถขุดรุ่น DX140 ในรุ่น DX140 นะครับ เหมาะกับการใช้งานทั้งในกลุ่มก่อสร้างนะครับ กลุ่มเกษตร แล้วก็กลุ่มทำทางทำถนนนะครับ ซึ่งขนาดกระทัดรัดเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ สามารถขนย้ายได้โดยขึ้นรถ 10 ล้อได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ ไปดูในเรื่องของโครงสร้างภายนอกกันก่อนนะครับว่า มีอะไรกันบ้าง ตัวโครงสร้างอาร์มนะครับ จะใช้เหล็กหนาเท่ากันกับ DX 200A เลย ซึ่ง จะหนาเท่ากันก็คือ 10 มิล อีกทั้งยังเสริมแผ่นเหล็ก เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับชุดอาร์มนะครับ สลัก ตัวในเนี้ย จะโตอยู่ที่ 65 มิล ซึ่งมีความแข็งแรงค่อนข้างสูงทำให้การสึกหรอของการใช้งานเนี่ยต่ำมากๆ ในรถขุดดูซานทุกรุ่นเนี่ยเรามี line piping ที่ประกอบมาจากโรงงานที่เกาหลีโดยตรงเลย ซึ่ง line piping เนี้ย จะมาในชุดเลย เราสามารถจะไปต่อพวกหัวเจาะหรือว่าหัวคีบติดอุปกรณ์เสริมเนี่ย ทางรถขุดดูซานเนี่ยเขาติดมาให้พร้อมเลย ขนาดของบุ้งกีตักดินได้มากทำงานรวดเร็ว roller เนี่ยจะมีมาทั้งหมดเนี่ย7ลูก แผ่น track เนี่ยจะกว้างอยู่ที่ 70 เซน ครับ ใต้ท้องรถนะครับของดูซานเนี่ยเราจะมีแผ่นกันโคลน ติดอยู่ด้านล่างด้วย ถ้าไม่มีเนี่ยมันอาจจะทำให้ดินเนี่ยเข้าไปเกาะ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับอุปกรณ์ข้างในได้
ในรุ่น DX140 LCA จะใช้เป็นเครื่องยนต์ดูซาน DB58 ระบบฉีดเชื้อเพลิงเป็นแบบ Direct Injection หรือเป็นแบบกลไกครับ
ตัวรถขุด DX 140 LCA เนี่ยจะใช้เป็นปั๊ม K3V63 ซึ่งใน K3V63 นะครับก็จะได้ในเรื่องของพละกำลังนะครับการใช้งานอะไหล่ในตลาดเนี่ยหาค่อนข้างง่าย ซ่อมง่ายนะครับไม่มีความสลับซับซ้อน แล้วก็เป็นปั๊มที่สร้างแรงดันได้สูงทนทานนะครับแล้วก็อายุการใช้งานเนี่ยยาวนานครับรถขุดรุ่นนี้นะครับก็จะมีฟังก์ชันการปรับโฟในการใช้งานนะครับหรือว่าปรับอัตราการไหลของน้ำมันนะครับจุดที่ 1 ก็จะเป็น reducing ตัวที่ติดอยู่กับตัวปั๊มนะครับก็จะควบคุมให้แมทกับความเร็วรอบของเครื่องยนต์ตามโหมดต่างๆนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็น reducing แยกข้างนอกตัวหนึ่งซึ่ง reducing ตัวนี้นะครับก็จะทำหน้าที่ปรับอัตราการไหลของชุด line option นะครับเช่นเราจะใช้หัวเจาะหรือเราจะใช้มอเตอร์ แบบปากคีบนะครับ เราสามารถปรับอัตราการไหลได้ที่หน้าจอเลยครับ ในรถขุด DX 140 เนี่ยครับก็มีสายยางนะครับสำหรับดูดปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปปีนขึ้นไปเติมด้านบนถังนะครับ สามารถดึงสายนี้นะครับออกมาจุ่มกับถังเชื้อเพลิงนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ปั๊มนะครับ สวิตช์ปั๊มก็จะอยู่ด้านล่างนี้นะครับ แต่ก่อนเปิดนะครับ อย่าลืมเปิดฝาถังน้ำมันก่อนเดี๋ยวแรงดันในถังจะค้างนะครับ ในรถขุดรุ่นนี้นะครับก็จะใช้โซลินอยด์ควบคุมเนี่ย4ตัวนะครับ ซึ่งระบบไฟฟ้าน้อย ช่างส่วนใหญ่จะชอบนะครับ เพราะว่าการบำรุงดูแลรักษาค่อนข้างง่ายครับ ในรถขุดรุ่น DX140 นะครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ติดกองเชื้อเพลิงมาทั้งหมดด้วยกัน 3 ตัวนะครับอันนี้เป็นกองดักเชื้อเพลิงตัวที่1นะครับพร้อมกับถ้วยดักน้ำนะครับ แล้วก็มีเกจวัดระดับน้ำนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นไส้กรองกระดาษ ก็จะมีเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำนะครับ ถัดจากกองตัวนี้ไปนะครับ ก็ยังมีกองก่อนจะเข้าที่ปั๊มหัวฉีดนะครับ จะเป็นกองอีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ข้อดีของรถขุดดูซานนะครับ กองลูกที่1เนี่ยจะเป็นกองตะแกรงแบบลวด ซึ่งกองตัวนี้นะครับ สามารถถอดล้างได้ไม่ต้องซื้อเปลี่ยนนะครับ ซึ่ง โดยปกติทั่วไปเนี่ยเราจะเปลี่ยนกองลูกที่ 2 ลูกที่3เนี่ยทุกๆ 250 ชั่วโมง เราก็มาเปลี่ยนที่ 500 ชั่วโมงแทนครับ เครื่องยนต์ดูซานนะครับก็สามารถรองรับการใช้งานน้ำมัน B20 ได้นะครับ ซึ่งน้ำมัน B20 เนี่ยประหยัดกว่าน้ำมันดีเซลธรรมดาถึงลิตรละ 3 บาท ก็ทำให้การใช้งานเนี่ยประหยัดต้นทุนในการใช้งานไปได้เยอะนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็น โครงสร้างภายในห้องควบคุมนะครับ เบาะนั่งนี้ปรับตามน้ำหนักคนขับ ก็จะมีตัวนี้เป็นตัวปรับ ตามน้ำหนักคนขับนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น ที่เสียบ USB นะ ตู้แช่สำหรับ เอ็มลง M100 หรือน้ำเป๊ปซงเป๊ปซี่อะไรนะครับ แช่ได้ตรงนี้เลย ในโหมดการใช้เครื่องจักรของรถขุดรุ่นนี้นะครับ มีโหมดใช้งานให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Eco นะครับ หรือว่าโหมดประหยัดพลังงานนะครับ แล้วก็โหมด Standard นะครับ แล้วก็โหมด Power ซึ่งโหมด Eco เนี่ยของรถขุดดูซานเนี่ยสามารถใช้งานได้จริง ๆ ครับ ในแต่ละโหมดเนี่ยจะมีระบบ auto คือการตัดการทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ปุ่มกดสำหรับใช้งานอุปกรณ์เสริม ติดตั้งมาให้ในชุดเลย ใช้ควบคุม line piping ชุดสวิตช์เนี่ยเวลาเราจะใช้งานพวก หัวเจาะนะครับ เราก็ เลือกสวิตช์ตัวนี้นะครับ มาที่รูปของหัวเจาะ ก็กดลงไปครับ ปึ๊บ จากนั้นเนี่ย ตัว สัญลักษณ์ที่หน้าจอนะครับ เดิมทีเนี่ย ถ้าเรายังไม่เลือกนะครับ มันก็จะเป็นโหมดตัวนี้ เป็นรูปบุ้งกี่นะครับ ก็คือเราใช้งานบุ้งกี่นะครับ พอเราเปลี่ยนมาเป็นโหมดหัวเจาะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรูปหัวเจาะ แล้วก็จะมีแสดงผลว่าเป็น 45 ลิตรต่อนาที ต้องการใช้ ยิงเร็ว ยิงช้า ยิงถี่ ยิงรัวเนี่ย มาปรับได้ที่หน้าจอเลย เราไม่ต้องไปปรับที่ปั๊มนะครับ วิธีการปรับโฟที่ หน้าจอนะครับก็กดสองข้างเนี่ยครับอะไรก็ได้ ครับกดมาเสร็จปุ๊บ ก็จะเห็นแถบ สัญลักษณ์ขึ้นด้านข้างนะครับเราก็มาที่ตรงนี้ มาที่รูป ที่เป็นรูปหยดน้ำมันแล้วก็มีขีดวัดระดับนะครับแล้วกด enter ปึ๊บนะครับ จากนั้นกด enter อีกทีเพื่อเป็นการยืนยันการเปลี่ยน flow rate นะครับกดยืนยันอีกทีหนึ่ง ให้ ตัวเลขนี้มันกระพริบนะครับ จากนั้นเราก็ ปรับลด นะ ลดโฟมานะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ ปรับเสร็จก็กด enter ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนละเป็น 42 ลิตรต่อนาที ก็จบแล้วนะครับสำหรับรุ่น DX140 LCA จะเห็นได้ว่า ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหลักนะครับชุด boom arm บุ้งกีระบบไฮดรอลิกนะครับปั๊ม control ต่างๆระบบเครื่องยนต์ที่รองรับน้ำมัน B20 นะครับอีกทั้งยังมีชุด Line Piping ซึ่งสะดวกสบายต่อการใช้งานนะครับตอบโจทย์ในทุกๆด้านนะครับท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามนะครับก็ฝากคอมเมนต์กันมาด้านล่างคลิปนะครับ และหากท่านใดนะครับมีความต้องการที่จะทดลองขับติดต่อที่เบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ดูซานเครื่องจักรเพื่ออนาคตที่ดีกว่า